สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับพบกับแม่หมอกันอีกเช่นเคยนะคะเอาวันนี้นะคะแม่หมอก็จะขอมาเปิดพลังงานของพวกคุณเนี่ยแหละค่ะกับหัวข้อที่ว่าสิ่งใดก็ตามนะคะที่พวกคุณนะเคยอธิษฐานเคยร้องขอไว้ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะมีเกณฑ์จะสมหวังไหมเอาวันนี้นะคะเราจะขอมาเปิดพลังงานของพวกคุณกันค่ะเหมือนเดิมมีไพ่ทั้งหมดสี่กองนะคะให้ทุกๆคนได้เลือกนะคะอ่าเริ่มตั้งแต่ทางซ้ายมือสุดเสมอนะคะเป็นกองที่หนึ่งสอง สาม สี่แบบนี้นะคะให้ทุกๆคนตั้งจิตตั้งสมาธินะคะให้ดีๆเลยนะสำหรับหัวข้อนี้นะคะอ่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าถูกชะตานะคะสะดุดตากับไพ่กองไหนก็ให้เลือกกองนั้นได้เลยค่ะ อ่าถ้าเลือกได้แล้วนะคะเราไปดูเฉลยพร้อมกันทีละกองเลยค่ะไป อ่าสำหรับคนที่เลือกกองแรกนะคะกองนี้นะสามใบแรกนะคะเรามาดูกันเลยมีเกณฑ์ที่จะสมหวังไหมอ่ะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะแม่หมอว่าพลังงานส่วนใหญ่คุณน่ะน่าจะขอเกี่ยวกับเรื่องงานอะไรแบบนี้นะเออหรือไม่ก็อาจจะขอเกี่ยวกับเรื่องขอให้มีคนรักให้มีคนเข้ามาพูดมาคุยกับเราบ้างอะไรแบบนี้นะคะอ่ะก็ต้องขอบอกเลยนะคะว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะสมหวังนะคะถ้าคุณขอในเรื่องเกี่ยวกับการงานนะคะคุณนะกำลังจะมีโชคเกี่ยวกับด้านการงานนะคะจะเป็นอย่างคุณคิดคุณหวังอาจจะมีคนนะคะเข้ามาติดต่อเจรจาอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับเรื่องการงานโดยที่คุณเนี่ยนะคะไม่คาดคิดเลยจะมีโชคเกี่ยวกับด้านการงานแบบที่คุณเนี่ยนะคะไม่คาดคิดแล้วก็เออคาดไม่ถึงเลยอะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะคะก็ต้องขอบอกเลยนะคะว่าคนกองนี้เนี่ยนะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะสมหวังค่ะในสิ่งที่คุณขอไว้นะคะถ้าเกิดว่าคุณขอให้มีคนเข้ามาคุยเออให้มีคนเข้าหาอะไรอย่างนี้เนอะในในบางกรณีมีคนขอเกี่ยวกับความรักคุณก็มีเกณฑ์นะคะที่จะมีคนนะคะเข้าหาคุณเข้ามาพูดมาคุยกับคุณอะไรแบบนี้ค่ะอ่าโอเคก็ต้องขอบอกแล้วคุณมีเกณฑ์ที่จะสมหวังสูงค่ะอ่าเดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนที่เลือกกองที่สองเลยค่ะ อ่าสำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะกองนี้นะ สามใบที่สองนะคะเรามาดูกันเลยอ่ะสำหรับคนกองนี้นะแม่หมอต้องขอบอกว่าการที่คุณร้องขออะไรสักอย่างหนึ่งอันเนี้ยต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะจริงๆอ่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็อยากช่วยคุณนะคะแต่ว่าบางทีอ่ะเออคนคนบางคนนะคะ คือจะจะเรียกว่าบุญไม่พอหรืออะไรแบบนี้ได้ไหมคือคือคุณอาจจะมีเอ่อมีกรรมอะไรเงี้ยเออมีกรรมที่แบบว่าค่อนข้างเยอะอะไรแบบนี้นิดนึงอะไรเงี้ยเยอะเกินที่แบบว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะสามารถช่วยได้ช่วยพออะไรแบบนี้นะคะอันนี้แม่หมอก็ต้องแนะนำนะคะให้คุณน้ำมันหมั่นทำบุญเออหมั่นทำบุญเยอะๆนะคะมันก็จะช่วยเสริมอาจจะช่วยเสริมให้ให้ดีขึ้นหรือไม่นะคะคุณก็จะต้องช่วยเหลือตัวเองด้วยเออช่วยเหลือตัวเองนะคะประกอบกับที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะคะเขาเออท่านจะช่วยเหลือคุณอะไรแบบนี้เนาะเออสำหรับคนกองนี้แม่หมอต้องขอบอกว่าคุณจะ รอเออจะจะรอแต่ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรแบบนี้ช่วยอย่างเดียวไม่ได้นะคะคุณจะต้องช่วยเหลือตัวเองแล้วก็ต้องหมั่นทำบุญนะคะเพราะว่าบางบางทีอย่างเงี้ย เขาเขาช่วยเขาก็ช่วยเราได้นะแต่มันต้องอยู่แบบที่ที่แต่ละคนนะเออบุญของแต่ละคนอะไรแบบเนี้ยที่ที่คือเขาเรียกว่าอะไรที่มันพอแม่หมอก็พูดไม่ค่อยถูกอะที่ที่มันพอที่จะเอ่อส่งเสริมกันพอที่จะให้ท่านช่วยช่วยเหลือเราได้มากน้อยแค่ไหนอะไรแบบนี้มันก็ไม่เท่ากันนะอาจจะอาจจะช่วยไม่ได้เท่าที่เราหวังที่เราขอไว้อย่างเงี้ยคุณก็ต้องแบบว่าช่วยตัวเองด้วยนะสำหรับคนกองนี้นะคะแม่หมอก็ขอแนะนำประมาณนี้ละกันอะ อ่าก็ก็ให้ให้เป็นว่าคุณมีเกณฑ์สมหวังแล้วกันแต่ว่าคุณอาจจะต้องหมั่นทำบุญนะคะจะต้องหมั่นทำบุญแล้วก็ต้องหมั่นแบบว่าช่วยเหลือตัวเองไปพร้อมๆกับที่ขอที่อธิษฐานด้วยนะแล้วสิ่งที่คุณขอที่คุณหวังนะคะมันจะสมหวังนั่นเองค่ะอ่าโอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อที่คนที่เลือกกองที่สามนะคะ อ่าสำหรับคนที่เลือกกองที่สามนะคะนี่นะสามใบที่สามนะคะสีแดงเรามาดูกันเลยอ่ะ สำหรับคนกองนี้นะคะอ่ะ เอออันนี้แม่หมอต้องขอแนะนำแล้วกันคือ คือก่อนหน้าเนี่ยคุณได้ขออะไรท่านเอาไว้แล้วหรือเปล่าคะหรือว่าเคยบนอะไรแต่ว่ายังไม่ได้แก้บนยังไม่ได้ทำเอ่อทำตามสิ่งที่เคยสัญญาอะไรไว้แบบนี้หรือเปล่าถ้าคุณนะคะเคยเอ่อเคยบนหรืออะไรไว้ก่อนหน้าเนี่ยนะให้คุณนะคะไปแก้บนแล้วก็ทำตามสัญญาเสียก่อนนะแล้วท่านนะคะถึงจะช่วยถึงจะช่วยคำร้องขอของคุณนะคะเอ่อ คำร้องขอของคุณคำต่อไปอะไรเงี้ยเออนั่นแหละให้คุณให้คุณไปแก้ไปแก้เรื่องเก่าๆอะไรที่คุณเคยขอท่านเอาไว้ก่อนอะไรแบบนี้นะเออมันเหมือนกับว่าคนที่ยังไม่ได้คือมันมันเป็นพลังงานเหมือนคนที่เคยขอไว้แล้วยังไม่ได้แก้อะไรแบบนี้ยังไม่ได้ทำตามสัญญาอะไรเงี้ยเออแล้วคุณก็จะมาร้องขออีกอะไรแบบนี้นะท่านก็เลยเหมือนยังอ่ายังนิ่งยังให้ไม่ได้อะไรแบบนี้นะคะอ่าต้องขอแนะนำถ้าคุณเคยขอเคยบนอะไรไว้ให้ไปแก้อันเก่าก่อนนะเออให้ไปแก้ให้ไปทำตามสัญญาคำที่เคยขอไว้เก่าๆก่อนนะคะแล้วค่อยมาขอเรื่องใหม่อะไรแบบนี้นะเออแล้วมันก็จะเป็นจริงอย่างที่คุณสมหวังนะคะโอเคสำหรับคนกองนี้แม่หมอก็แนะนำประมาณนี้แล้วกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนที่เลือกกองที่สี่เลยค่ะ อ่าสำหรับคนที่เลือกกองที่สี่นะคะนี่นะกองสุดท้ายสามใบสุดท้ายอ่ะโอเคสำหรับคนกองนี้นะคะอ่ะคุณมีมีโอกาสนั่นแหละคุณมีเกณฑ์นะคะที่จะสมหวังนะจะสมหวังในสิ่งที่คุณเอ่อร้องขอไว้อะไรแบบนี้แต่แต่ว่ามันอาจจะมีคือคือคุณจะสมหวังแต่ว่ามันอาจจะมีเรื่องอะไรที่มันอ่าที่คุณคุณอาจจะต้องแลกกับการที่ กับการที่ต้องต้องมีอะไรที่มันแบบ เออยังไงเดีย มีมีอะไรที่มันแบบเคลือบแคลงใจอะไรเงี้ยเออคุณคุณสมหวังก็จริงแต่มันอาจจะต้องแลกกับอะไรบางอย่างอะไรแบบเนี้ยเนาะเออ เอออ่ะแม่หมอขอบอกอย่างนี้ละกันอาจจะ ได้ได้มาพร้อมกับเคราะห์เล็กๆน้อยๆอะไรแบบนี้ละกันค่ะเอออาจจะเป็นอ่า ถ้าถ้าคุณถ้าถ้าการขอครั้งนี้ของคุณนะคุณให้คำมั่นสัญญาอะไรไว้หรือคุณบนบานอะไรไว้แม่หมอแนะนำให้คุณต้องรีบแก้บนทันทีนะเออคุณต้องรีบแก้บนทันทีรีบรีบทำตามสัญญาที่คุณเคยให้ให้กับให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดก็ตามค่ะที่คุณขอไว้ทันทีเลยนะเออถ้าถ้าคุณไม่ทำทันทีนะคะมันมีเกณฑ์ที่ว่าสิ่งที่คุณได้รับอะค่ะมันจะมาพร้อมกับเคราะห์เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเออแบบที่แบบที่ทำให้คุณไม่สบายใจอะไรแบบเนี้ยเออมันจะมีเรื่องอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณแบบว่า อ่าที่ทำให้คุณมัวมัวหมองใจไม่สบายใจอะไรแบบเนี้ยค่ะเออแม่หมอก็ขอแนะนำประมาณนี้ละกันนะคะให้รีบเลยนะถ้ามีเกณฑ์สมหวังค่ะมีเกณฑ์สมหวังแต่ว่าถ้าสมหวังแล้วต้องให้รีบแก้บนต้องต้องให้รีบทำตามเอ่อทำตามคำที่ให้สัญญาไว้กับท่านนะคะเออแล้วก็อาจจะทำให้ราบรื่นขึ้นอะไรเงี้ยถ้าไม่ทำทันทีนะคะมีเกณฑ์ว่าจะจะสมหวังมาพร้อมกับเคราะห์เล็กๆอะไรเงี้ยที่ทำให้ไม่สบายใจได้ค่ะโอเคแม่หมอก็แนะนำประมาณนี้ละกันค่ะ